วันนี้อากาศแบบร้อน แต่ว่าอยากกินยำแบบแซ่บๆ อันนี้ตำแบบผสมแล้วเด้อพี่น้อง ว่าเอาคือเป็นขาวๆ บ่เผ็ดแล้วกับแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง แต่ข่อยกับประมาณนี้เนาะ คั่วไอ้หมูสับกับไอ้ลวกหมูยอเนาะ แล้วก็ปรุงแล้วพี่น้อง เฮ็ดแบบหิวๆ ฟ้าวๆ มันค่อยกินแซ่บเนาะพี่น้อง สิยำใส่วุ้นเส้นแป๊วแป๊วแป๊วนี่แหละค่ะนะ ลงมือเทพรบเลยเนาะ แล้วก็จะเทตรงเนี้ยค่ะพี่น้อง เจียงเห็นแล้วลง โอ้ หลายอยู่เด้พี่น้อง จ้ะ โอ้ย มือเดียวบ่ได้เอาขากล้องมา เฮาสิคนเนาะพี่น้อง ทรงๆ โคเลแล้วจะได้เทใส่ถาด เอา ขออนุญาตคนก่อนเด้อพี่น้อง มา คนๆ เลยเนาะพี่น้อง มันติดอยู่ถ้วยจักหน่อยหนึ่ง ฮ้อนหลายมื้อพี่น้อง คนทรงๆ อยู่พี่น้อง บ่แม่นว่าขั่วแล้วฮ้อนๆ สิมาปรุงกับปล่อยให้เขาเย็นก่อนเด้อพี่น้อง หมูสับกับไอ้หมูยอนะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเอาตัวนี้โรยลงไปเลยเด้อพี่น้อง ใส่หมดเลยผักนี่ ปรุงรสตามชอบที่เคยกินแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ยำก็ทำได้เนาะ ปาด วุ้นเส้นห่อเดียวพี่น้อง ห่อ 10 กว่าบาทนั่นแหละ จับนู่นใส่นี่ค่ะ โอ้โห เป็นคนชอบแครอทนะจ๊ะ นี่ค่ะ ปาดพี่น้องเอ๋ย ปาด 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 ปาดเลย ปาดแล้วปาดอีกเด้ บัดนี้มันเยอะนะ พูดอะ จะเอารสตามที่เจ้าของมัก บ่ค่อยใส่เผ็ดปานหลายปานใดเด้อพี่น้องนะ แต่ว่าก็ตามที่กินได้ของแต่ละบ้านละช่องเนาะ ปาดพี่น้อง ไป เดี๋ยวเทใส่จานใส่ถาดเลย เบิ่งดูพี่น้อง ได้บักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ มาเด้อ สวดจึมกึมกินนำกัน ยำวุ้นเส้นเนาะ ใส่หมูบดแล้วก็หมูยอ แล้วปรุงเครื่องตามชอบเนาะพี่น้องเอ้ย มา มาซอย ได้เวลาซอยแล้ว หิว หิว หิวแล้วพี่น้อง เบิ่ง หลายหลาย สวยเลยเนาะ พุ้นนะ อือหือ บ่ได้เอาขากล้องอันนั้นมา เอาแบบนี้พี่น้อง อือหือ บอกได้เลยแซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง แม่นอ้วนก็แม่นกินอันแต่เส้นบัดนี้อะ ซ้ำมันดอก ปากเฮาอยากกินเนาะ อือหือ แต่ว่าให้กินเบิดถาดบ่เด้อพี่น้อง มันหลายซื่อ แซ่วุ้นเส้นห่อเดียวพี่น้อง แต่มันได้เยอะ เราเป็นคนที่ว่า ถ้าเฮ็ดเราก็เฮ็ดหมดเทื่อเดียว กินบ่หมดก็ใส่ตู้เย็นก็ได้เนาะพี่น้อง หรือนั่งกินเล่นไปเรื่อยๆ ปรุงรสตามชอบ แซ่บพี่น้อง เบื่อข้าวเบื่อหยังก็กินยำพี่น้อง เนาะ เป็นคนชอบแครอท แบบเหงาเลย คำใหญ่ๆ ไปกินง่ายๆก็พี่น้อง เมนูเบื่ออาหารก็กินยำเนาะ ยำส้มตำก็ว่าไปเนาะ ตอนแรกว่าจะไปซื้อปลามานึ่ง เอาไว้งวดหน้าพี่น้อง เฮ็ดห่อแหละ เฮ็ดเมี่ยงห่อแหละ แต่ว่าก็เคยลงไปแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ได้เต็มที่ปานใดนะ ก็ไม่แน่ไม่นอน ก็อาจจะนึกอยากคักๆ จั่งไว้เฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้วยก็มีแต่ว่าก็รู้ยังเห็น เฮากินผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่า <laughs> ให้ว่าเหมิดบ่เหมิดเด้อ เป็นคนอันพะโล้เฮ็ดแบบจั่งซี้แต่ใด แต่ว่าบอกตรงวุ้นเส้นแค่ 10 กว่าบาท ห่อเดียวพี่น้อง แต่ว่ามันได้เยอะเนาะ คำบักใหญ่ปะเนี่ย มันเบิ่งใกล้ๆ เฮาบ่รู้ว่ากล้องมันอันนี้เนาะ บ่ได้ซูมนำนะพี่น้อง โทษที ตั้งหลายนี่ได้ตั้งแล้วก็เลยนั่นเลย บ่ได้ซูมนำ เนาะ ให้เบิ่งแค่นี้พี่น้อง เดี๋ยวสิกินต่อ หลายนาทีหลายก็สิคิดอยากนำกัน ก็อยากอีหลีเนาะ คันผู้มักประเภทยำยั่วน้ำลายเนาะพี่น้อง เราแบบเบื่ออาหาร หมายถึงว่าเบื่อข้าวเนาะ จัดในครัวเฮือนเฮามีแบบใดเฮาก็จัดได้เนาะพี่น้องเนี่ย มาค่ะ เดี๋ยวจะกินต่อเนาะค่ะ หลังคลิปวิดีโอ แต่ว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง จัดแบบเต็มสตรีมเลย โอ้ กินผู้เดียวคือหลายแท้ก็นั่นแหละค่ะ คือวุ้นเส้นหนึ่งห่อมันก็ได้เยอะเนาะพี่น้อง กินสองสามคนนี่อิ่มนะ แต่ให้ว่าข้อยกินหมดบ่ บ่หมดดอกพี่น้อง ก็สิค่อยๆ กินไปเนาะ แต่ว่ามันจะหลายนาทีเนาะค่ะ ในการเฮ็ดคลิปเฮาก็หนึ่งก็เกรงใจเนาะ เพราะว่าเฮาช่องน้อยๆ เนาะ นะ จะไปเฮ็ดหลายนาทีเพื่อเพิ่นเบื่อ เฮาก็บ่แม่นมือโปรพอที่สิได้เฮ็ดหลายนาที คนกดเบิ่งคือ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง เอาเนี่ยเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บตามฉบับในครัวเฮือนเนาะ เครื่องมืออุปกรณ์เฮานำ โทษทีกินอยู่ก็เว้าเลย ในการถ่ายทำเนาะ บ่ว่าขาตั้งกล้องโน่นนี่ เฮาบางทีบ่สะดวกสบายเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัย อาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเฮาก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟอีกครั้งที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ แซ่บๆ นำกันคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า